ดับเบิลยู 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 ดอท S Amulet ดอท คอม ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่าความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับผมอาจารย์ชาติราชครู กูรูแนะนำพระเครื่องสุดขลัง เครื่องรางวัดดัง มีพลังพุทธคุณ หนุนนำชีวิต ในคลิปนี้พบเจอกันผมก็จะต้องมีหน้าที่มาแนะนำของดี ของวิเศษซึ่งผมก็พยายามจะคัด พยายามจะสรรหาสิ่งที่ดีที่สุด ของมงคลเครื่องรางที่ดีที่สุดมาเพื่อประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้คุณผู้ฟังที่รักได้รับรู้รับทราบกัน เป็นปกติเหมือนเช่นทุกคลิปครับ ในคลิปนี้อ่ะเรามาดูกันในเรื่องของสัตว์กายสิทธิ์ สัตว์มงคลกันหน่อย ว่าด้วยเรื่องของพยนต์คำว่าพยนต์เนี่ยถ้าโบราณอาจารย์ ครูบาอาจารย์ในยุคก่อนยุคเก่า ท่านหมายถึงการผูก ผูกหุ่น ผูกรูป ผูกนาม การผูกหุ่น ผูกรูป ผูกนามเนี่ยนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านใช้วิชา คือวิชาอาถรรพ์เรียกอาการ สามสิบสอง เรียกหุ่น เรียกรูป เรียกนาม จะเรียกให้ปรากฏเป็นอะไรล่ะ เป็นคนก็ได้ เป็นคนที่มีรูปร่างแข็งแรงคงทน คงทนอาวุธ คงทนต่อสิ่งต่างๆ เรียกว่าหุ่นพยนต์ อ่า แล้วก็จะมีพยนต์ในรูปของสัตว์ พยนต์ในรูปของสัตว์ที่เรารู้จักกันมักคุ้นกันดีก็จะเป็นอย่างเช่นเสือ อย่างเช่นวัว อ่า เรียกว่าเสือสมิง เรียกว่าวัวธนู คำว่าเสือสมิงในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าเสือสมิงที่มันกัดกินคนนะครับ เป็นเสืออาคมที่ครูบาอาจารย์ท่านผูกเป็นหุ่น เป็นรูป เป็นนาม เป็นเสือ เป็นวิชาพยัคฆ์วิชาหนึ่งว่ากันอย่างนั้น แล้วก็เป็นวัว อ่ะ วัวนี่วัวธนู รู้จักกันดี ควายธนู รู้จักกันดี พยนต์ที่เป็นรูปสัตว์ยังมีอีกเยอะอีกมากมาย อ่า อย่างเช่นเป็นหมา เป็นสุนัขก็มีนะครับ สุนัขพยนต์ เป็นแมวก็มี เป็นแมงมุม เป็นจิ้งจก เป็นตุ๊กแก เป็นไก่ อ่า เป็นเต่าก็มี พยนต์ที่เป็นรูปสัตว์เนี่ย ในบางตำรับตำราท่านผูกเอา เรื่องของชาดกเข้ามาอย่างเช่นเรื่องเรื่องของเต่าก็จะเป็นเรื่องของพญาเต่าเรือนซึ่งในพระชาติหนึ่งพระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นเต่าเรือนไก่เนี่ยก็ผูกเอาชาดกว่าพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งท่านเคยเกิดเป็นไก่ปลาไหลก็มีอย่างปลาไหลเนี่ยเป็นวิชาสักยันต์วิชาหนึ่งแถวลุ่มน้ำแม่กลองเก่งมากชื่อวิชาปลาไหลเผือกทีนี้ผมก็จะพูดถึงพยนต์ที่ทำเป็นรูปวัว อ่ะส่วนใหญ่นี่ก็จะรู้จักกันในนามของวัวธนูกับควายธนูใช่ไหมครับแต่วัวพยนต์หรือว่าโคพยนต์ขนทรัพย์นี่ของหลวงปู่ครูบาคำฝั้น อินทวันโนแห่งวัดกอโชคจังหวัดเชียงใหม่นี่เป็นของดีที่ผมนำมาแนะนำท่านในคลิปนี้เรียกว่าเป็นเครื่องรางสุดขลังประจำคลิปนี้เลยโคพยนต์ขนทรัพย์ของหลวงปู่ครูบาคำฝั้น ท่านหนุนธาตุนี่หนุนธาตุเสกเรียกรูปเรียกนามของโคพยนต์หรือว่าวัวพยนต์ตัวครู อ่าวัวพยนต์หรือว่าโคพยนต์วัวธนูนี่แหละครับมีอิทธิฤทธิ์มากมายสามารถสู้กับเสือสมิงได้ต่อกรกับเสือสมิงได้เรียกว่าถูกคู่กันเลยทีเดียวผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะสมัยโบราณเนี่ยโอ้โหบรรดานายฮ้อยที่เขาเลี้ยงวัวก็จะต้องมีวัวพยนต์มีโคธนูมีวัวธนูนี่แหละ เป็นเครื่องรางของขลังประจำตัวเขาเอาไว้ทำไมเขาเอาไว้สู้กับเสือสมิงอ่ะตอนกลางคืนเสือสมิงมันก็จะมาลอบกินลอบกัดลอบกินวัวเขาเขาก็ต้องเอาวัวธนูไปสู้เอาควายธนูไปสู้กับเสือสมิงแต่ว่าโคพยนต์ของหลวงปู่ครูบาคำฝั้นเนี่ยนอกจากท่านจะเสกเรียกรูปเรียกนามให้มีอิทธิคุณ เป็นวัวธนูตัวครูแล้วท่านก็ยังนี่เขาว่าเลยนะครับตามคำประชาสัมพันธ์ของวัดเขาบอกว่าหลวงปู่ครูบาคำฝั้นนี่ท่านเสกจนวัวเคลื่อนที่ได้เคลื่อนไหวได้มีหัวใจเขาแหลมโง้งเลยทีเดียวโคธนูหรือว่าวัวธนูเนี่ยอำนาจจะอยู่ที่เขา เขานี่ควิดควิดพูดผีควิด วิญญาณเล่ร่อนหรือว่าควิดไอสิ่งที่ไม่ดีนี่ควิดกระจุยกระจายควิดไส้แตกว่ากันอย่างนั้นคราวนี้วัวธนูหรือว่าโคพยนต์ของหลวงปู่ครูบาคำฝั้นเนี่ยท่านสร้างแล้วก็เสกตามตำรับตำราวิชาการโบราณเสกให้สยบอาถรรพ์นี่สิ่งใดๆสถานที่ใดๆที่เป็นอวมงคลมีอาถรรพ์แฝงอยู่คุณพูดผีร้ายคุณพายเลวต่างๆนานา นะเจอวัวธนูท่านเข้าไปหน่อยเถอะครับอิทธิฤทธิ์พูดผีร้ายพูดพายเลวอาถรรพ์ต่างๆจะมาลายหายไปสิ้นควิดไส้แตกว่ากันอย่างนั้นด้วยอิทธิฤทธิ์ของโคพยนต์หรือว่าจะใช้ให้วัวพยนต์เนี่ยเฝ้าบ้านเรือนเฝ้าบ้านช่องทรัพย์สินเงินทองข้าวของบริษัทต่างๆก็จะเป็นการป้องกันภัยจากโจรผู้ร้ายภัยพิบัติข่มคุณไสยไล่สิ่งอัปมงคลต่างๆกันพูดผีวิญญาณร้ายกันปีศาจพูดพายทั้งหลายโคพยนต์ของหลวงปู่ครูบาคำฝั้นนอกจากจะเป็นพยนต์ประเภทมหาปราบอ่าปราบปรามสิ่งเลวร้ายพูดผีพูดพายทั้งหลายปราบปรามสิ่งไม่ดีทั้งหลายแล้วยังเป็นเครื่องรางประเภทโภคทรัพย์ท่านดูเถอะครับสังเกตยังไงก็สังเกตที่โคพยนต์อ่ะดูเท่านี้ก็รู้แล้วว่าเจ้าวัวพยนต์หรือว่าโคพยนต์หลวงปู่ครูบาคำฝั้นเนี่ยเขานั่งพิทักษ์อารักขาทรัพย์สมบัติอยู่นะท่านดูเถอะครับอารักขาไหสมบัติอยู่แล้วก็มีเศษธนบัตรด้วยเห็นไหมมีธนบัตรแปะอยู่เป็นเศษธนบัตรอันหมายถึงโภคทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายนอกจากนั้นก็มีผ้าสังคติครูบาคำฝั้นตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ด้ายสายสิญจน์แปะเอาไว้ด้วยอุดผงวิเศษทางเมตตามหาโภคทรัพย์แปลความหมายไล่เลียงว่านี่แหละคือโคพยนต์ซึ่งดีทางด้านมหาปราบปราบสิ่งเลวร้ายนี่ข้อหนึ่งนะครับปราบพูดผีปีศาจแก้คุณไสยต่างๆข้อสองทำมาหากินดีสมัยโบราณเนี่ยเศรษฐีบ้านเรือนใหญ่โตนะที่มีทรัพย์สลิงคารเยอะแยะท่านดูจากมีวัวเยอะมีควายเยอะท่านใช้วัวควายเนี่ยในการเทียมเกวียนขนสินค้าไปค้าไปขายดังนั้นจึงถือกันว่าโค วัวช้างม้าวัวควายสัตว์พาหนะต่างๆนานาเนี่ยเป็นที่ นำพาแห่งทรัพย์สิน นำพาโภคสมบัติมาสู่เจ้าของดังนั้นโคพยนต์ของหลวงปู่ครูบาคำฝั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นมหาปราบชนิดเด็ดขาดแล้วเราก็ยังคุ้มครองป้องกันภัยได้นะแล้วก็เป็นมหาโภคทรัพย์คือนำทรัพย์สินเงินทองมาสู่เจ้าของมาสู่ผู้บูชาดูอย่างไรก็ดูเถอะครับ <laughs> วัวนี่ดูเถอะท่านดูอารักขาพิทักษ์ทรัพย์สมบัติสมัยโบราณทรัพย์สินเงินทองข้าวของเครื่องใช้มีค่าต่างๆเขาจะบรรจุไหเจ้าวัวครูบาคำกว้านเนี่ยนะก็พิทักษ์รักษาไหสมบัติเนี่ย ความหมายมีนัยยะแฝงเป็นอย่างนั้นแล้วก็มีอักขระเลขยันต์ การเรียกรูปเรียกนามนะเป็นพระยันต์ปรากฏตาม ส่วนต่างๆของวัวธนูก็สรุปรวมความว่าวัวธนูหรือว่าโคพยนต์ขนทรัพย์ของหลวงปู่ครูบาคำฝั้นวัดกอโชคจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัตถุมงคลซึ่งเป็นพยนต์อันร้ายแรงกาจมีฤทธิ์อำนาจมากมหาปราบต้องยกให้มหาคุ้มครองป้องกันภัยนี่ก็ที่หนึ่งแล้วก็เป็นมหาโภคทรัพย์นำทรัพย์สินเงินทองมาสู่เจ้าของมาสู่ร้านรวงมาสู่ผู้บูชา เรียกว่าหลวงปู่ครูบาคำฝั้นท่านเสกท่านสร้างท่านทำตามแบบฉบับโบราณอาจารย์ทำทั้งทีก็ทำให้ดีเลิศที่สุดเพื่อมอบให้กับศิษยานุศิษย์ซึ่งเคารพเลื่อมใสศรัทธาท่าน โคพยนต์ขนทรัพย์เหมาะกับใครเหมาะกับท่านผู้ประกอบธุรกิจการค้าทำการค้าต่างๆค้าขายหรือว่าเปิดห้างร้านบริษัท เปิดกิจการต่างๆค้าขายของชำค้าขายของแห้งของสดค้าขายออนไลน์ต่างๆนานาขึ้นชื่อว่า ค้าขายนี่ใช้วัวธนูหลวงปู่ครูบาคำฝั้นรับรองครับขนเงินขนทองเข้าบ้านเข้ามาสู่เจ้าของชนิดที่หัวไม่วางหางไม่เว้นเลยทีเดียว ดังนั้นวัวพยนต์หรือว่าโคพยนต์ขนทรัพย์ของหลวงปู่ครูบาคำฝั้นจึงเป็นยอดวัตถุมงคลซึ่งผมคัดสรรแล้วว่ามหาปราบหนึ่งมหาพิทักษ์สองแล้วก็มหาโภคทรัพย์สามของดีจริงๆครับที่สำคัญ ยังไม่มีของทำปลอมทำลอกเลียนแบบและที่สำคัญที่สุดก็คือ ราคาค่าเช่าบูชายังไม่แรงเกินไปอ้าวท่านอยากได้ของดีสืบทอดตำรับตำราเคล็ดวิชาเก่าๆก็นี่เลยครับโคพยนต์ขนทรัพย์ของหลวงปู่ครูบาคำฝั้นวัดกอโชคจังหวัดเชียงใหม่อยากจะได้ทำอย่างไรล่ะท่านชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code และเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้ท่านติดต่อสอบถามได้โดยสะดวกครับคลิปนี้ก่อนจะจากขอประสาทพรให้ทุกๆท่านจงสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
กิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
สวัสดีครับ